เฟรม มันก่อนเฟรม
เอายังไง
เฟรมทำแบบนี้ได้ไงไอ้ดินมันเพื่อนสนิทพี่นะเฟรม
นี่มันเรื่องของดินกับเฟรมพี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวได้ยังไงเฟรมรู้จักไอ้ดินก็เพราะพี่ไม่ใช่หรอ ไม่คิดเลยนะว่าเฟรมจะกล้าทำแบบนี้ ผสมแล้วก็ที่หมอพระพายเขาหาว่าเฟรมเหมือน
หยุด หยุดพูดถึงมันต่อหน้าเฟรม
ทำไมอ่ะอายเหรอนี่อายเป็นด้วยเหรอแล้วอายไปทำแบบนั้นทำไม
เฟรมจะอายทำไม เฟรมทำให้ดินมีความสุขแบบที่เมียเขาไม่มีปัญญาทำไง เขาเคยแยแสผัวตัวเองซะที่ไหน ที่โดนนอกใจอ่ะก็สมน้ำหน้าแล้ว
ไอ้พวกชอบปีนต้องยืมมันก็คิดได้แค่นี้เองเหรอนะอย่ามาทำมันพูดให้ตัวเองดูดีหน่อยเลยเฟรม ถึงครอบครัวไอ้ดินมันจะมีปัญหามันก็เรื่องของมันเฟรมไม่ควรเข้าไปแทรกกลาง
มันก็แค่ทะเบียนสมรสใบเดียวจะฉีกทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าอยู่ไปแล้วไม่มีความสุขอ่ะจะอยู่ไปเพื่อ
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาไม่มีความสุขรู้ว่าที่เขาอยู่ทุกวันนี้เขาไม่มีความสุขครับเฟรม ชอบเขียน story ให้ตัวเอง เป็นแม่พระให้สามีชาวบ้านแบบนี้ก็เขาเรียกว่าเมียน้อย
เฟรมไม่ได้เป็นเมียน้อยใคร
นอนกับผัวชาวบ้านแบบนี้ไม่เรียกเมียน้อยแล้วเขาจะเรียกว่าอะไรเฟรม
อย่าเอาเฟรมไปเปรียบเทียบกับนางพวกนั้นนะ เฟรมไม่เคยเกาะใครกิน ที่เฟรมทำอยู่อ่ะก็เพื่อความสุขของตัวเอง เพราะเฟรมพอใจ ตัวเฟรมร่างกายเฟรมเฟรมจะใช้ไงมันก็เรื่องของเฟรม
ความสุขของเฟรมนั้นมันทำลายครอบครัวคนอื่น ทำเป็นมั่นหน้าแต่จริงๆโคตรโง่เลย แล้วเป็นไงโดนแหกหน้ามายังมีความสุขอยู่ไหมเฟรม พี่ว่านะ ความสุขจริงๆของเฟรม มันก็แค่สนองตัณหาตัวเอง
นี่เฟรมเป็นน้องพี่นะ พี่ก็เหมือนแม่นั่นแหละไอ้คนขี้แพ้
ถ้าชนะแล้วเป็นแบบเฟรมคิดไม่ก็ไม่เป็นหรอก แล้วเฟรมอย่าคิดนะว่าตัวเองจะชนะ พี่รู้จักไอ้ดินมันดี มันไม่มีวันทิ้งผู้หญิงดีๆอย่างพระพายมาเอาคนอย่างแกหรอก เฟรม แล้วก็จำไว้เลยนะ เลิกยุ่งกับไอ้ดิน ถ้าแกทำครอบครัวมันพัง เราไม่ต้องมาเป็นพี่น้องกัน